ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระณังสุขังอะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ
ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเขเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสภะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุรากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภุโตมุนิปงคะโวกุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตานะลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตาระตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังพชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสัญยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหรันตังมหีตะเลสทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุพุตโตสุรโขชินานุ